นะครับ มื้อนี้แอดขออนุญาตนะครับ เอาบุญมาฝากครับ ช่วงเทศกาลปีใหม่ครับ มาทำบุญอยู่วัดสาขาครับ พระสมุทรเจดีย์ครับ เป็นวัดดังครับ วัดเก่าวัดแก่ครับ นี่ครับ หลวงพ่อโตครับ วัดสาขาครับ นี่ครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ขอให้ร่ำๆ รวยๆ เด้อครับ ช่วงเทศกาลปีใหม่ เอาคลิปทำบุญครับ มาฝากสาย FC อีหล่านะครับ อีหล่าอุ๋งอิ๋งครับ ใกล้ขึ้นบ้านใหม่แล้วครับ มื้อนี้พอดีมาทำบุญครับ บ่ได้กลับครับ ครับ ขึ้นไปก่อน ขึ้นไปก่อน พ่อใส่ เดี๋ยวค่อยไป ค่อยไป ไปขึ้นกับแม่ก่อนป่ะ นี่ครับ เรียนเชิญนะครับ นมัสการเลยครับ ร่วมทำบุญเลยครับ สวยงามครับวัดนี้ครับ เป็นวัดเก่าแก่ครับ ดั้งเดิมครับ วัดสาขาครับ <coughs> พอดีมื้อนี้มาทำบุญครับ ทำบุญช่วงปีใหม่ครับ ผู้ใดว่างก็เรียนเชิญนะครับ มื้อนี้เอาบุญมาฝากนะครับ สาย FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งครับ ร่วมทำบุญนำกันครับ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ FC สุผู้สุคน ร่ำๆ รวยๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ปราศจากโรคภัยครับ นี่ครับ ช่วงนี้คนทำบุญหลายครับ เทศกาลครับ ไหนๆ โทรหาพี่ก๊อฟดิ โทรหาก๊อฟ
ขอเรามาสีขาวหน่อย
ก็มีมาทำบุญเรื่อยๆ ครับ ช่วงนี้ครับ นี่ครับ ตู้บริจาคครับ แล้วแต่กำลังศรัทธาครับ สาธุ อนุโมทนาบุญนำกันนะครับ
สีแดงจับไม่ได้ใช่ไหม
นี่ครับ คนมาทำบุญหลายครับ บางคนก็บ่กลับครับ เทศกาลครับ บ่ได้กลับกันครับ ก็ยังอยู่กรุงเทพฯ บางเทื่อก็ต้องเดินสายทำบุญครับ ช่วงเทศกาลปีใหม่ บ่าวพันธ์คนศรีสะเกษก็บ่มีหยังมาฝากมาต้อนเด้อครับ เอาคลิปบุญมาฝากครับ ขอให้สุขคนมีความสุขความเจริญครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงครับ ช่วงปีใหม่ มีโชคมีลาภกันสุขคนครับ เป็นวัดสาขาครับ อยู่อำเภอพระสมุทรเจดีย์ครับ วัดนี้ครับ คนหลายครับ เสาร์อาทิตย์นี้คนหลายครับวัดนี้ หลวงพ่อโตครับ ครับ มื้อนี้บ่าวพันธุ์พาครอบครัวมาทำบุญครับ พอดีช่วงนี้บ่มีเวลาครับ เทศกาลก็ต้องไปเฮ็ดงานต่อครับ ก็เลยถือโอกาสมาทำบุญขึ้นปีใหม่ช่วงวันหยุดครับ ก็เอาบุญมาฝาก FC สายอีหล่าทุกคนนะครับ ปีใหม่ ปี 67 สิไปปี 68 ตลอดทั้งปีเลย ตลอดทั้งไปครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญครับ คิดสมคำปรารถมุ่งมั่นปรารถนาทุกอย่างครับ แล้ววันที่ 1 วันที่ 31 ก็ไปฉลองกับอีหล่านะครับ ขึ้นบ้านใหม่ครับ ฉลองความสำเร็จของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ถือว่าน้องประสบความสำเร็จแล้วครับ เป็นข่าวดีสำหรับ FC สายอีหล่าอุ๋งอิ๋งครับ <coughs> นี่ครับ ในวิหารครับ นี่ครับ พาลูกสาวครับ ทำบุญครับ ช่วงเทศกาลครับ นี่ครับ ขอพรหลวงพ่อโตครับ ขอให้ประสบความสำเร็จ หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองทุกคนนะครับ รับโชค สิ้นปีและก็ต้นปีครับ และตลอดไปเด้อครับ เป็นมื้อนี้มาทำบุญครับ บ่าวพันธุ์ยังครับ มาฝากมาต้อนครับ ก็มาขอพรกันได้นะครับ วัดสาขาครับ อยู่อำเภอพระสมุทรเจดีย์ครับ เป็นวัดดังครับ วัดเก่าวัดแก่ครับ คนหลายครับ คันเสาร์อาทิตย์ครับ ช่วงนี้เทศกาล น่าจะเดินทางกลับต่างจังหวัดครับ บ่าวพันธุ์พาลูกสาวครับ มาทำบุญครับ สาธุด้วยนะ สาธุ ก็ขอพรให้ FC แล้วก็ FC พ่อๆ แม่ๆ สุผู้สุคนนะครับ ผู้ติดตามบ่าวพันธ์คนศรีสะเกษนะครับ ขอให้มีความสุข มุ่งมั่นสมความปรารถนา แล้วก็ขอให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นที่รักของพ่อแม่ FC ทุกคนตลอดไปครับ ขอให้น้องและครอบครัวประสบความสำเร็จนะครับ บ่าวพันธ์มาทำบุญครับมื้อนี้ เอาบุญมาฝากส่วนกุศลสุอย่างครับ ทุกคนเดินทางกลับก็ให้เราตลอดปลอดภัยครับ ให้มีโชคมีลาภตลอดปีตลอดไปครับ นี่ครับ นี่เป็นมุมของวันครับ ทำงานวันเกิดครับ ใส่บาตรครับ ครับ ผู้ใดมักครับ สายโชคลาภครับ นี่ครับ ไง จับไหเหรอ นะ เอาลูกแรกดิ ลูกแรก ลูกแรกก่อน เลขอะไร ไหนพ่อดูดิ เลข 0 จับมา จับอีก จับสามลูก เอาลงไปก่อน ให้พี่จิ๊บกลับก่อน พี่จิ๊บจับขึ้น เลขอะไร เลขอะไร เลข 3 อ่ะ เลข 3 03 ต่อไปอันสุดท้าย
ไอ้ 2
เลข 2 032 โอเค พอแล้วครับ เอาเลยครับ เพื่อได้โชคได้ลาภครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จ หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองเรื่องกันนะครับ สิ้นปีครับ ตลอดปีครับ และปี 68 ตลอดไปด้วยครับ บ่าวพันธ์ก็ขอขอบคุณ FC ที่ติดตามบ่าวพันธ์ ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับเด้อ ขอบคุณแล้วการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ